สวัสดีครับ พลับจุฑาพัฒน์นะครับ จำผมได้ไหมครับ ตอนนั้นผมยังร้องเพลงเกี่ยวกับเรื่องพัดลมอยู่เลยครับผม แล้วก็ใส่ชุดเด็กนักเรียนนะครับ แต่พับก็เป็นเหมือนเด็กนักเรียนทั่วไป มีเรียนบ้าง มีร้องเพลงบ้าง มีเวลาเล่น แล้วมีคุณครูสนับสนุนครับผม และวันนี้ผมทำงานอยู่ที่ เอ ไอ เอ ประเทศไทยครับ ทุกวันนี้เด็กไทยจะต้องเจอภาวะความเสี่ยงมากมาย ทางด้านสุขภาพกายและสุขภาพใจ จากสถิติพบว่าเด็กไทยส่วนใหญ่ นอกจากจะออกกำลังกายไม่เพียงพอ รับประทานผักและผลไม้น้อยเกินไป แถมยังมีพฤติกรรมติดจอจนทำให้นอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอ ซึ่งล้วนแต่เพิ่มความเสี่ยงให้กับเด็กๆในระยะยาวครับ ด้วยความห่วงใยในสุขภาพของเด็กไทย เอ ไอ เอ จึงได้พัฒนาโครงการสุดยอดโรงเรียนสุขภาพดี หรือ เอ ไอ เอ Healthiest Schools ที่ช่วยส่งเสริมสุขภาพเด็กไทยครอบคลุมสี่ด้าน ได้แก่ รับประทานอาหารที่อร่อยและมีประโยชน์ ออกไปทำกิจกรรมเล่นสนุก สร้างรอยยิ้มเพื่อสุขภาพจิตที่ดี ตลอดจนช่วยกันดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม เพื่อชักชวนให้น้องๆ นักเรียนที่มีอายุระหว่าง ห้าถึงสิบหก ปี ในระดับชั้นประถมศึกษา และมัธยมศึกษาทั่วประเทศไทย มาเข้าร่วมโครงการเพื่อส่งเสริมสุขภาพ พร้อมกับได้ส่งผลงานเข้าแข่งขันอีกด้วย สามารถเข้าร่วมโครงการได้ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไป และส่งผลงานเพื่อเข้าร่วมแข่งขันได้ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยประกาศรายชื่อโรงเรียนที่ได้รับรางวัลในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และโรงเรียนที่ได้รับรางวัลชนะเลิศจะได้เข้าแข่งขันต่อในระดับเอเชียแปซิฟิกด้วยครับ เรามีรางวัลระดับประเทศทั้งสิ้น ยี่สิบแปด รางวัล โดยรางวัลชนะเลิศมีมูลค่ารางวัลละ สามแสนหกหมื่น บาท ยังมีรางวัลรองชนะเลิศและรางวัลชมเชยอีกด้วยครับ นอกจากนี้โรงเรียนที่ได้รับรางวัลชนะเลิศในระดับประถมศึกษาและมัธยมศึกษา จะได้รับโอกาสเข้าร่วมแข่งขันในระดับเอเชียแปซิฟิก เพื่อชิงรางวัลมูลค่า หนึ่งล้านแปดแสน บาทด้วยครับ ผมขอเชิญชวนโรงเรียนทั่วประเทศมาเข้าร่วมโครงการดีๆ เพื่อสนับสนุนให้เด็กๆ ได้มีสุขภาพและชีวิตที่ดีขึ้น อย่าลืมมาสมัครโครงการสุดยอดโรงเรียนสุขภาพดีด้วยกันที่ เอ เอช เอส ดอท เอ เอ ดอท คอม ครับ